สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความสะอาดไข่ผำกันนะคะ ไข่ผำนี่ก็คือก่อนที่เราจะนำมาทำกับข้าวทำอาหารเราก็ต้องมีการขั้นตอนการล้างนะคะ ก็คือ อุปกรณ์ในการล้างคือกระมังหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ผ้ามุ้งผ้ามุ้งตานี่ไม่ต้องถี่มากนะคะ คือตาห่างนิดนึง ห่างที่ขนาดแบบว่าเม็ดของเขานะคะ ไม่สามารถลอดได้ หลังจากนั้นเราก็ปูไว้ในกระมังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วาง เวลาปูเราก็อย่าให้ร่วงนะคะ วางแล้วก็เราก็น้ำราดแบบนี้นะคะ อาจจะมีกระเด็นลงข้างล่างมั่งไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราล้างครั้งแรก แล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ จนกว่าน้ำจะใส ไข่ผำบางส่วนก็จะร่วงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะ เห็นไหมคะ ก็อาจจะมีเม็ดเล็ดลอดไปบ้างไม่เป็นไร อันนี้คือการล้างครั้งแรก นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทิ้งนะคะ น้ำคือน้ำสกปรกมากแบบนี้นะคะ เททิ้ง เมื่อล้างครั้งแรกผ่านไปนะคะ เราก็จะใส่ เอาที่นั่นใส่แบบนี้นะคะ ไข่ผำก็ทำอาหารได้หลากหลายหลายอย่างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำความสะอาด ก่อนที่เราจะทำกับข้าวเราก็ต้องมาทำความสะอาดก่อน ส่วนขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สอง เราก็จะปูผ้ามุ้งนะคะ ให้เป็นสองชั้น แบบนี้นะคะ พับ แล้วก็เราก็แบบนี้ผูกไว้ นะคะ เสร็จไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็วาง หลังจากนั้นเราก็ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะล้างไปรอบๆ เศษขยะต่างๆที่อยู่ในไข่ผำก็จะ โชว์มาให้เราเห็นแบบนี้นะคะ บางครั้งก็จะมีกิ่งไม้เก่าๆอะไรติดมาบ้าง เราก็จะใช้ตะแกรงหนึ่งชั้น หลังจากนั้นเราก็จะใช้ผ้ามุ้ง เป็นอุปกรณ์ช่วยในการล้าง ทำความสะอาดค่ะ นี่นะคะเราจะให้ดู นี่ค่ะ ก็จะเป็นสิ่งสกปรกนะคะ จากชั้นตะแกรงชั้นหนึ่งชั้น หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมารวบรวมนี่ ในผ้ามุ้งของเรานะคะ กรองสองชั้นเพื่อที่กันไข่ผำออกไป อันนี้ก็ยังไม่สะอาดพอนะคะ เราก็จะล้างอีกน้ำหนึ่ง อีกน้ำหนึ่งเราก็จะแบบนี้เลยค่ะ นี่เปิดน้ำใส่ไปเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ หลายๆครั้งจนกว่าน้ำจะใส นี่นะคะ สามน้ำก็ใสแล้ว นี่นะคะ เราก็เขย่าผ้ามุ้งเพื่อให้จับเป็นก้อน ให้เขาจับเป็นก้อนแบบนี้ นี่เราก็จะได้ไข่ผำที่สะอาด แบบนี้นะคะ อาจจะมีเม็ดเล็ดลอดไปไม่ต้องเสียดายนะคะ เพื่อความสะอาด นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำความสะอาดไข่ผำของเรานะคะ ลองไปทำดูง่ายๆ ขั้นตอนเดียวไม่ยุ่งยากค่ะ